กันเนี่ย
เออเราก็มากันแล้วเทียบเลยมีป้ายไง
นะ มากี่คนอยู่หมอบอยู่ไหนมั่ง
มามาคนเดียวเห็นเห็นเห็นอยู่คนเดียว
มาตรงไหนมั่ง
พนักงานมาครับ
ถือไหม
งานพนักงานโรงงาน
ส่งส่งไปท้ายส่ง กำลังแงะกำลังบอกไอ้นู่นอีกรถโรงงานเพื่อดิ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่รักรถ
ป้าพอดีเลย
ชัยภูมิมาคนละฝั่งกันนะ
ข้ามฝั่งแม่น้ำไป
ยกมา
สักุไรที่
กำลังกำลังจะดึงออกพอดี ดีเขา
มาครับ
ที่หน้า
เขียนไว้หลัง
ตะกร้าหน้าอะไร
หมวกมัน หมวกเราใช่ไหม
ครับ นี่เรามาไหนครับ
ชโยครับ
บ้านอยู่ชยโย แล้วเรามาเอาอะไรครับ
ท่อครับ
มาเอาท่ออย่างเดียว
มอง
มามากี่คนครับ
ครับ
มากี่คนเนี่ย
คนเดียวครับ
คนเดียว อายุเท่าไหร่เนี่ยครับ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด แล้วนี่คิดยังไงมาขโมยท่อครับ เอาไปทำอะไรอ่ะ
ใส่คันนี้ครับ
เอาไปแต่ง
ยึดเข็น
มามากี่คน
มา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 กี่คน
ของใคร
ส่งไปเช็คอีกหลักเข้ามาอีกทีหรือเปล่า
<laughs>